ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นช่างเสริมสวย ฝันเห็นช่างเสริมสวย แปลว่าอะไร มีคนต้องการจะช่วยเหลือคุณนะ คนที่คิดกลั่นแกล้งรังแกคุณน่ะ มี แต่คุณน่ะมีคนที่จะยื่นมือมาช่วยเหลือ มีคนต้องการจะเนี่ย มีคนต้องการจะบูลลี่ มีคนต้องการจะบูลลี่ มีคนต้องการจะลงโทษ อันนี้ก็คือเป็นเครื่องมือทรมานนักโทษ อันนี้ก็การตัดสินประหาร มีคนคิดไม่ดีกับคุณ มีคนอยากจะแกล้งคุณ มีคนต้องการจะลงโทษคุณ คุณจะได้รับความช่วยเหลือ คุณจะได้รับความช่วยเหลือ คุณจะมีชัยชนะ คุณมีพลังวิเศษอยู่ในตัว สิ่งนี้มันจะทำให้คุณเนี่ยประสบเป็น perfect performer อะเหมือนกับว่าคุณน่ะจะสามารถมีชื่อเสียง ไพ่ใบนี้จะเป็นเกี่ยวกับพวกดารานักแสดงนะ คุณจะมีชื่อเสียงในสายงาน คุณจะมีชื่อเสียง คุณจะมีชื่อเสียง จะมีคนให้ความร่วมมือ คุณจะมีพลัง คุณจะสามารถเอาชนะศัตรูได้ ช่วงนี้มีคนจ้องเล่นงาน มีคนจ้องเป็นศัตรูกับคุณ เลขนำโชค 2 1 2 1 1 2 ขอให้ท่านโชคดีค่ะ